หลังจากที่ภาครัฐของไทยมีความชัดเจนในเรื่องการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงการสนับสนุนผู้ประกอบการยานยนต์ที่สนใจลงทุนสร้างโรงงานผลิต หรือประกอบยานยนต์ไฟฟ้าขึ้นในเมืองไทย ดูเหมือนว่าสภาพการแข่งขันในตลาดจะเปลี่ยนไปอย่างมาก จากการเผยตัวของเอกชนหลายรายทั้งในและต่างประเทศที่แสดงความสนใจ และได้ทยอยแสดงเจตจำนงเข้าร่วมโครงการนี้ไปบ้างแล้ว รวมถึง Neta Auto Thailand ที่ดูเหมือนว่าจะมาถูกที่ถูกเวลาและสำคัญที่สุดคือการเดินมาถูกทาง ด้วยการร่วมมือกับพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างปตท.ผ่านทางบริษัทร่วมทุน ที่เตรียมประกอบ Neta V และ Neta U Pro ในเมืองไทย เพื่อรับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐเพิ่มเติม แต่ในช่วงแรกจะเป็นการนำเข้ามาจากประเทศจีน ซึ่งได้รับสิทธิพิเศษจากภาษีนำเข้าเป็นศูนย์อยู่แล้ว ล่าสุด Neta Auto Thailand รุกหนัก แม้ว่าจะเพิ่งเริ่มทำตลาดในเมืองไทยได้ไม่นานนัก ด้วยการประกาศขยายโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานให้ครอบคลุมพื้นที่หลักถึง ยี่สิบ แห่งในเมืองไทย ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยในขณะนี้ เนต้ามีโชว์รูมรวมแล้วกว่า สิบสอง แห่งที่พร้อมต้อนรับลูกค้าในช่วงไตรมาสที่ สาม เป็นต้นไป ซึ่งได้แก่ เนต้าแหลมทองระยอง เนต้ามหิดลเชียงใหม่ เนต้าเอเชียไฮเวย์อุตรดิตถ์ เนต้ารามคำแหงหัวหมาก เนต้าพระรามสองแสมดำ เนต้าราชพฤกษ์นครอินทร์ เนต้าลพบุรีราเมศหาดใหญ่ เนต้าติวานนท์ปทุมธานี เนต้าลาดปลาดุกบางบัวทอง เนต้าบายพาสอุดรธานี และอีกสองโชว์รูมแห่งใหม่ คือเนต้าบายพาสชลบุรี และเนต้าแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เรียกว่าครอบคลุมพื้นที่หลักทั้งสี่ภาค คือเหนือ อีสาน กลาง และใต้ ถือเป็นการขยายโชว์รูมและศูนย์บริการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจุดนี้น่าจะสร้างความมั่นใจกับลูกค้าได้เป็นอย่างมาก ทำให้เนต้าเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามอง และน่าจะเข้ามาเปลี่ยนเกมในตลาดได้อย่างมีนัยสำคัญ จากราคาที่เอื้อมถึงได้ง่าย ประสิทธิภาพของรถที่ดี การบริการหลังการขายที่มีความชัดเจน รวมถึงความมั่นคงของบริษัท ผ่านทางความร่วมมือกับปตท.ของไทย งานนี้อาจจะทำให้ผู้เล่นสำคัญในตลาดอย่าง เอ็ม จี และ Great Wall Motor จะต้องรีบแก้เกม ก่อนที่ทุกอย่างอาจจะสายเกินไปพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ